อ้าวเก้าเก้าสวัสดีครับผมเลยเกมไปกับพี่กันเลยแล้วอยู่วันนี้เขาก็อยู่กับผู้ช่วยแล้วครับผู้ช่วยผู้ช่วยคือ
อืม
ผู้ช่วยเป็น
ปวกไง
ปลวกเช่นเคย
อืม
ผมจะเรียกคุณว่าอะไรดีว่าในระหว่างปลวกกับผู้ช่วยเนี่ย
ปลวก
ปลวกเหรอ แล้วเรียกว่า
ได้
เหมือนเดิมแบบอันเก่าดีกว่านะรู้สึกเรื่องแบบนี้ไม่ถนัดแฮะปลวกปลวก
ได้หมด
โอเค
ถ้าถนัด
นั่งหัวไอ้หัวเกณฑ์แล้วกันนะ หัวคนเกลียงดีอะ เอ้โลน เหมือนโลนเลยอะ
ไอ้ควาย
ได้ยินอะไรนะไม่อะไรนะอะไรนะ
คนรอ
เด็ก อ๋อ
ควาย
แก่
อะไรผมเห็น รูปมันนะเหมือนควายไม่คน
อ๋อ
เฮ้ย
นี่อะไรอะไรอะไร
<laughs> หมอ
ใครมอยมอเว้ยก็ตกกระเบกหนึ่งครั้งเลย
พูดอะไรเหมือนหมอ
นี่เปิดมาก็ก็ก็สร้างศัตรูแล้วเนาะ อะไรพวกเลยแล้วแต่ว่าวันนี้เราก็พบกันอีกแล้ว
อะไรอะไรอะไร
แล้วว่าวันนี้เราก็อยู่มากับที่มีชื่อว่าเบลอไม่รู้
อะไร อะไร อะไรอะไร อะไรอะไร
แต่ว่าที่รู้คือมันเป็นมอด
อะไรอะ
เท
อะไรเมื่อกี้พูดอะไรวันนี้แกรู้อะไร อะไร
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 เอามันไม่ได้ยินไม่ชัดเหรอพูดอีกทีไหม
อืม
เอาเขาไปอีกแล้วแล้วก็วันนี้เราก็อยู่มาที่่
ไม
อะไร
เพี้ยนนี่
เพี้ยนอะไรคุณแหละฟังไม่รู้เรื่องคุณนั่นแหละ
ไม่
กูเพี้ยนนั่นแหละคุณอ่ะ
หลักฐานอยู่ในคลิปนี้
ไอ
ให้ทุกคนเห็นห้มด ไอ้ชั่ว
ผมเป็นคนพูดเร็วอ่ะเอาอะไรไหมจะลอยผมเบา
เอาล่ะ
เอาไหม
ผมไป
ผมขอให้คนตกเขาตายซะ
ผมจะเลิกติดตามคุณ ผมจะเลิกติดตามคุณ
เฮ้ย พบกันใหม่ด้วยกันนี่ อ
เอาละทุกีคนไอ้กิตตี้ตัวนี้มันไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นเป็นหมดอะไรหมดนี่คือหมดฟอสซิลและรวมกับหมด
พอซิลคนนะไม่ใช่เว้ย
ไอ้ฟอสซิล
แล้วคุณยังไม่รู้มันเดียวผมเป็นคนหากับตัวเนี่ย
ฟอสซิล
เอาละเรายังมอดที่มีชื่อว่าไม่รู้
มันมีฟอสซิลด้วย
เออเกินนะนาเด้ออย่าไปใจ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 เย็นใจเย็นพูดก่อนเพื่อน น้องน้อง ก็บอกเลยอย่าเอาของอะไรเนี่ยนี่คุณที่คุณจับอะไรทำอะไรมาเนี่ย
เออ
เฮ้ยคุณทำคุณเอาไปได้ไง
อย่าบอก เฮ้ยเงียบ พ่อปวกเอาไหม
อ๋อ
พ่อปวกบอกว่า
อ๋อของฝากจากฝั่งข้างบ้านนี่อ๋อ
ไปหาพ่อปวกไหม
มีปัญหาอย่างมากเลยว่าคุณเอามาได้ไง
พ่อ พ่อ
ในพ่ออยู่ไหนในพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เตี้ยนี่มันว่าผม ฮะ
ในพ่อคุณเหรอ
สาบแช่งมันเหรอ ไอ้ชั่วบาปหนา
ไม่มีบาปหรอกผมผมไม่มีบาปผมบาน ตัวบานเป็นมาคราบ
ขอให้ตูดบานขี้ไม่ออกเลย
ได้ยินนะ
ฮะ what
อะไร เรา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 เลยเถอะมานานแล้วโอเคเรือก็มอดไดโนเสาร์แต่ไม่ไม่ไม่ได้ไดโนเสาร์แน่นอนใช่เราไม่อยู่ในยุคไดโนเสาร์หรอกนะตอนนี้เราก็อยู่ในยุคปัจจุบันเหมือนเดิมเมื่อไหร่นะช่วงอยู่ในยุคประมาณ พอดีมาผสมผสมเลย กูทำอะไรอ่ะไม่ไม่ปลูกมันเหมือนกันนะว่าปัดปัดปัดขยะให้ผมบอกอ๋อขอบคุณมาก
เรีย
มันกินวุ้นเส้นเลยแซ่บๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรกันมอดนี่เออ
ในท่าน ในท่านผมปัดทางให้
<coughs> จะตายไปเนี่ยเอาล่ะซึ่งมอดนี่มันมีไดโนเสาร์หรอกนะ มันก็มีไดโนเสาร์นะแต่ว่าคือมอดนี้นี่เราจะไม่
โอ้ยไปสักทีตาไม่พูดมากก็ได้
เอาคนไม่เน้นสาระเดี๋ยวก็ตกหัวค่ำเลยหน่อย
ไม่ ไม่เน้น
เดี๋ยวคมก็กระเบกระบ้านเลยแหละ
คลิปเดียวไปเป็นชั่วโมงเลย
ก็คุณนั่นแหละคนเลยเถอะคนแรกเลยเนี่ยเราคนแดงไงเราเริ่มเลยเถอะนะ
อย่าพูดต่อ
โอเคโอเคนะพูดนะ
อืม
เออนั่นแหละก็เป็นมอดที่ผมแล้วรู้สึกว่า น่าสนใจดีนะเพราะว่าความจริงผมหามอดโคตรเยอะเลยนะแต่ผมไม่ใช้งานไม่เท่ากันเลยแหละเลยแหละนะแต่ว่า ผมก็มาเจอวันนี้แหละก็เห็นน่าสนใจดีก็เลยเอาลองหยิบมาใช้อยู่นะ จังมอดนี้เนี่ยเราจะต้องสร้างไดโนเสาร์เหมือนไม่ได้สร้างสิเราจะต้องสกัดสกัดดีเอ็นเอมันมานะกันเปล่า มันจะเป็นฟอสซิลอยู่ตามถ้ำตามเมืองตามตะไคร่น้ำตะโกนอะไรนี่แหละ แต่ก็ไปช่วยไปไหนแล้วเนี่ยไปทำภารกิจเขาเป็นเดิมเลยนะแล้ว เป็นคนดี เฉยๆปกติ บอกเลยว่าเขาไม่เคยทำอะไรนะนอกจากยืนนิ่งๆแล้วก็ดูผมตัดไม้เนี่ย แล้วผมเป็นเขาเนี่ย
รู้ไหมวันนี้ปวกก่อนที่จะเข้ามาในโหมดของคุณน่ะเขาเขียนให้ด้วยว่า สุข สุขสักสุข
อะไรของคุณเนี่ย
สัน
สุกสักสักอะไรของคุณหนุนคุณจะสักอะไร
มันพูดว่าอะไรนะ ผมไม่รู้
สักสักอึกเหรอ
ของคุณก็ขึ้นไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะคุณหมายความว่าอะไร
อืม มันขึ้นเหมือนกัน
อะไรของคุณเนี่ย
สุข สุข
ฮะ เฮ้ยผมงงเลยวะเนี่ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวเผื่อถ้าใครพวกคนไม่เข้าใจนะผมอาจจะพูดเลยไปหน่อยเอานะคือผมค่อนข้างจะพูดเลยหน่อยนะคุณอาจจะฟังไม่ทันก็ได้นะ
เฮ้ยหมู่บ้าน หมู่บ้าน
เจอพวกนี้เราช่วงนี้เราเจอบ้านเลยเลย
หมู่บ้าน
คุณรู้ไหมว่าหมู่บ้านเนี่ยแม่ค้าปัญหาง่ายอยู่นะแต่นี่มันหาง่ายเกินไปเปล่าไปไหน
ปวกเดี๋ยวปวกไปที่หมู่บ้านแล้ว ปลาฉลา
<coughs>
โอ้ย
เออ
เตี้ยนี้เป็นไข้แล้วยังพูดมากอีก
เออตายแน่ขอโทษไปแล้ว
ไปโรงพยาบาลสินไทยเดี๋ยวปวกจะพาไปโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลสินไทยา
มันมาช่วยผมยังไงจากการไข้เนี่ย
ช่วย
ไอ้จิ๋วว่าแหละ
อุ้ยเพชร แกจะมามาเหรอ
ขออนุญาตนะครับคุณ
ไม่ว่ามันหรอกอีอ้วน
เออใครไปได้ใครอ้วนไม่มีคนอ้วนหรอกมันค้ามันเป็นคนพร้อม ใช่ไหม หรือเปล่า
อุ้ยซากุระ
ไม่มีหรอก
มี
ก็ได้คนอยู่กลางทะเล
พวกเจอแล้ว อยู่ข้างหมู่บ้านเลย
ไม่มีหรอกมั้ง
พวกไม่โกหกแต่ก็ลักกี้หรอกแต่ไม่ไหนถ้าพวก
มันเพลงเลยหยุดพอเถอะ เออเพื่อ
ไม่ พวกพูดจริง
เออผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคนเราพูดอยู่ เอ้ยโอเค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 เอ้ย ผมเจอระเบิด
โอ้ยเจอ
ใช่
มาเล่าด้วย
ผมก็รู้นะว่าคุณทำอะไรอ่ะ
นะบอบบี้ บอบบี้บอบบี้